สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายมาก็เลยถามยายว่าไปปลูกสาคูไว้จ้าที่สาคูที่อันพี่น้องย่าเพิ่นเอามาฝากนะจ้าแต่ที่นี่มันก็เลยพ่อกู้แล้วว่าซั่นว่ายายว่านี่จ้ะเห็นบ่ เห็นต้นสาคูบ่ นี่จ้าต้นสาคู อันนี้ทั้งต้นพริกทั้ง <laughs> เพชรทั้งพริกทั้งอันนี้ แปลว่าจะได้สิขุด ให้เบิ่งว่ามันหัวมัน ใหญ่ มันคือแกนแต่แม่ดิน บ่ได้โคตรไว้เนาะ
มีหัวบ่ล่ะ
พักนึงว่าสิบ่มีอยู่บ่แม่ เอามันคือบ่มีหัวแม่
หัวมันเป็นติ่งตัว
อ๋อหัวเป็นติ่ง คือหัวหน่อยแท้ซั่น
มันอยู่ในดินเอาออกว่าทันได้หัวมันนี่ติ่งมันต้นน่ะนะ
โอ้ยเดี๋ยว
หัวมันต้องพ้นไปตามดิน ว่าติ่งมันไปเหียอยู่ไสนั่นซับหัวพอดีละ
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เอา
นั่นละหัว่นั่นซับข้างเครื่องอีกแล้ว
แม สับหัว สับเครื่องอีกแล้ว
นั่นล่ะมันสิไปตามติ่งโอ้ยซับเครื่องอีกซับ
มองดูจ้ะ แป๊วก็เที่ยวซับให้ขาด เดี๋ยวเด้อเอากล่องมาใหม่ ครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่ ขุดต้นสาคูจ้ะ ดู โอ้ยแม่ซับจะว่าจะกัน ดินกับแก้นแกน
เจ้าเงามันขึ้นแล้วมันสิโป่งอีกตัดเอามีดแม่มาตัดใบมันอ่อกซื่อให้เงามันอยู่ในนี้
แม เบิ่งดูแม่ เตี้ยเอาหนูว่าสิไปปลูกใหม่แม่เนาะ
ปลูกไม้ติ
ดินมันบ่ไม่ดินมันบ่นี่แม่เห็นบ่เห็นบ่นอจ้ะเห็นบ่
ปลูกไม้
นี่เห็นบ่ ก็เลยสิตัดแล้วสิเอาไปปลูกใหม่ซั่นเด้
ไปปลูกถ้าแม่นอยู่คันเจ้าไปปลูกหม้องไม้ คันจะให้อยู่นี่
ดินมันแกนคักน่ะ คันสมมุติปลูกอยู่อั่นกระถางมันสิบ่อั่นเป็นหัวดีเป็นหยังตินี่
มันแนวใส่ถังดอกอันนี้
แม่สับมุนเบิดลองดูเห็นบ่จ้ะ จอมันพ่อกู้แล้วมันบ่มันต้องกู้ออกกันบ่ ใช่ไหม มันต้องกู้ออกแม่นบ่
คันบ่กู้ก็มันก็อยู่นี่ล่ะ มันก็เป็นหัวอยู่คือเก่า หัวที่เป็นหัวแล้วมันก็สิว่าวไปมันยามนั้นมันก็แตกหัวใหม่ปีรุ่น
เนี่ยเห็นบ่
หัวมันอยู่น้ำติ่งนี่เด้นี่ติ่งจังซี่
เจ้
นั่นน่ะ โอ้ยมีแต่สิสับหัวล่ะคนมันกันนี่เอาหัวมันไปน้ำติ่ง
เห็นบ่จ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องเบิ่งติ่งมันว่าติ่งมันไปทางใดก็คนเอาหัว
อ๋อ ติง ติง เบิ่งติงบ่ได้เบิ่งต้นมันว่าติเบิ่งติงมัน
พี่เด้พี่เด้ติ่งมันนี่มันสิบ้านจังซี่
อ๋อ โอเค ใส่
มันไปน้ำดินอยู่ดินพุ่นแล้วหัวขึ้นเต็มเงาพุ่นนี่
เออนี่
นี่มันเป็นติ่งตีนี่ซับมุนเบิดแล้ว <laughs> โอ้ยยังว่าขวดน้ำติ่งคือกันก็ก้นมันแก้วนั่นล่ะติ่งมันไปใส่กับก้นไป ตามติ่งนั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ นั่นละ
เออเบิ่งดูจ้า
บัดนี้ติ่งนี่ติ่งนึงนี่เห็นบ่นี่
โอ้สับ
เนี่ย
โอ้ นี่
นี่ว่ามันไปตามติ่ง
สับมุนเบิด
ซับมุนเบิดแล้วหัว ยังว่ามันอยู่ติ่ง
อู้ยเบิ่งดูจ้า
ต้องเบิ่งติ่งขวดหาติ่งมันแล้วก็ก้นเอาหัวมันตัว
โอ้ โอ้พี่น่ะพี่น่ะพี่ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ก้นต้นสาคูนี่ โอ้แสดงว่ามันสิได้หลายอยู่เด้นี่แม่เบิ่งดู ว่าเนี่ย แม่เป็นเขาห้อมไปเดี๋ยวหนูสิก้นแล้วที่นี่เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้เบิ่งว่ามันได้หลายปานใดแล้วก็สิ แบ่งให้ไปต้ม
มันก็อยู่ห่มอยู่ที่นี่ก็ได้ ไงเงามันขึ้นแล้วจังอ้นเอาหัวมัน เอาไงเงามันออกซะก่อนน่ะนะติ่งมันติ่งมันไปใส่มันสิเหลียวเห็นดอก
นี่สับอีกแล้ว
ซ้ำตัวคนไปก้นจังสันก้นอัน
โอเค เดี๋ยวขวดติ้งมันบัด
โอ้ยซับแล้ว มันยาวตัวหัวอันนี้ เสียมก็ได้
เดี๋ยวเด้อ พี่เห็นบ่ โอ้ย
ติ่งนั่นบ่มีดอกคันติ่งสิมีมันเป็นขาวๆ
บ่มีเห็นบ่ อ๋อ
คันติ่งสิมีหัวมันออกขาวๆ นี่ว่างนี่เบิดแล้วติ
เบิดแล้ว
นั่นมันน้อยมันเหงาน้อยมันสงสัยมันบ่มีหัวมันคือเหงาน้อย
แสดงว่าดิน
ถ้าดินแก่นแน่มันก็นี่
ดินแกนมันบ่ อ๋อ โอ้พี่ โอ้
เออนั่นล่ะมันสิเป็นขาวๆออก
ย ดู
เขี่ยหาติ่งมาผีเออหามาหาไปหันหาไปหัน
ฮะ
อันน่ะมองมึงเฮ็ดเงาออกน่ะหาไป อันนี้
สับอีกละ ไม่ได้กินแซ่บดอกเด้อ
โอ้ย เอาละ อันนี้ อันนี้นั่นละนั่นละมันสิมีหัวไป นั่นน่ะ มันยาวหัวสาคูนี่มันยาว
เอ้ เห็นป่ะจ้ะ หัวนี่คือหัวแรกที่สมบูรณ์ หลังจากที่ซับมาจะว่าจากหัว
<laughs>
นี่สิบ่มีบ่แม่น
คันดักลงมันบ่ค่อยได้หรอกคันมันดักลงมันบ่ค่อย
เห็นบ่
นี่ มันไปลอยๆหัวใหญ่ถึงไปลอยๆ
นี่เด้ ฮะ
มันแม่นบ่ล่ะเงาไม้เด้น่ะ
แม่นบ่นี่เด้เห็นไหม บ่แม่นติ
บ่
นี่แม่
มันสิแม่นอยู่ก็บ่จัก
แม่น
มันแก่นเนาะดินหม้องนี้ เออแม่นอยู่
แม่นอยู่ขาดซ้ำเบิ่งดูจ้ะ
สิ่งเทียมกันนั่นเด้เบิ่งดูนั่นเออ นั่นล่ะ <laughs> หลายกินบ่เบิดดอกถมไว้นี่คันมันบ่ตายคันมันยังมันก็ป่ง
หือ
คันมันยังมันสิป่งอีกซุ่มหัว
เตี้ย
เออ มึงสิเอาหยังมาใส่บัดนี้คือบ่มีแนวใส่ ไปหาถุงก่อน
ถ้าท่านได้ขุดแล้วก็ขุดเบิดแล้วเนาะ
เอามีดตัดมาหนีบมึงเอามีดตัดมานำบ่แป๋ว
บ่
มีดตัดมาหนีบอันบักขีเสียพวง
บ่ได้กินดีดอกจ้ะให้แป๊วขุดนี่ บ่ค่อยได้มีอันหัวที่สมบูรณ์แบบ มีหัวสมบูรณ์แบบหัวนี่หนึ่งหัวสองหัว นอกจากนั้นคือถูกสับเบิด จังไปเบิ่งจ้ะว่ามีได้หลายบ่
เก็บมาเบิดแล้วติ
นี่จ้ะได้แค่นี้ล่ะ เบิ่งดูถูกสับมีหัวสมบูรณ์ประมาณหัวหนึ่งถึงสองหัวนี่ล่ะ <laughs> ถูกสับ <laughs> หัวนี้ก็ยังใครแต่ว่ายังถูกสับอยู่มึงดู สับหลายก่อนนั่นนี่ <laughs>
พอดีพอดี
พอดีพอดีว่าซั่นตาว่า โอเคจ้าจ้าแค่นี้ละเดี๋ยวไปตัดบักแข้งมาให้ยายก่อน